สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเกษตรเมืองกรุง channel เช่นเคยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชม และ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาชม วิวทิวทัศน์ ธรรมชาติของที่กรุงเทพมหานครค่ะ เป็นทุ่งนาที่กรุงเทพมหานครค่ะ ก็ตอนนี้ก็ยังมีความโชคดีค่ะ ที่มีพื้นที่สีเขียวแบบนี้ที่หลงเหลือไว้ให้เราได้ชมกันค่ะ ก็เป็นอะไรที่สุดยอดเหมือนกันค่ะ เพราะว่ายิ่งได้เห็นยิ่งเพลิดเพลินค่ะ ก็หลังจากทำงานเหนื่อยๆ ก็พอมาดูคลิปวิดีโอ กับท้องทุ่งธรรมชาติที่กรุงเทพมหานครก็ยังช่วยให้ เอฟ ซี ได้ผ่อนคลายกันบ้างค่ะ ไม่มากก็น้อยค่ะ ก็ วันนี้ก็หยิบภาพสวยๆ บรรยากาศดีๆ มาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันค่ะ เพื่อที่ อ่าเป็นการรีแลกซ์หรือพักผ่อนหย่อนใจได้ค่ะ ก็มาชมกันเลยค่ะว่าท้องทุ่งที่กรุงเทพมหานครเป็นอย่างไรบ้าง จะเหมือนแถวต่างจังหวัดหรือเปล่า เดี๋ยวมาชมกันค่ะ มีหลากหลายทั้งการทำนา การตีนา การเกี่ยวข้าว การเก็บเกี่ยว การ ดูแลบำรุง ก็มีหลากหลายค่ะ ก็มากมายหลายอย่าง ที่นี่ก็จะ ทำนาไม่พร้อมกันค่ะ บางท่านก็ เพิ่งหว่าน บางท่านก็ได้เก็บผลผลิตกันแล้ว แล้วก็ที่นี่เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากค่ะ น้ำไม่เคยขาดค่ะ ทำนาได้ตลอดทั้งปีค่ะ ก็ เกษตรกรที่นี่ก็จะทำนาเป็นระบบอุตสาหกรรมค่ะ ทำนาปลูกข้าวแล้วก็ ไว้ ขายหรือจำหน่ายค่ะ เพราะว่าท้องนาท้องทุ่งที่นี่พื้นที่ที่นี่ค่ะ ก็ไม่ สะดวกในการทำเกษตรอย่างอื่นค่ะ เพราะว่าน้ำเยอะมากเหมาะที่จะทำนาข้าวเท่านั้นค่ะ ก็มีบ้างที่เลี้ยงสัตว์ แต่ถ้าจะเลี้ยงสัตว์ก็ต้อง ปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นที่สูงค่ะ ก็จะทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ได้ อันนี้ก็ เกษตรกรท่านนี้ก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ แปลงนี้ก็ พอได้มาสัมผัสก็ สุดยอดค่ะ กลิ่นไอกลิ่นฟาง เมล็ดข้าวก็รวงโต เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ ข้าวงามค่ะ ผลผลิตก็ได้เยอะ แต่ตอนนี้ก็มีบ้างค่ะ ทั้งราคาข้าว สูงแล้วก็ราคาต่ำ แล้วก็แล้วแต่ช่วงโอกาสค่ะ อันนี้ก็ได้เก็บผลผลิต ไอ้ที่ตากไว้ก็คือเก็บไว้รับประทานรับบริโภคในครัวเรือน ท้องทุ่งที่นี่ก็เขียวขจีค่ะ ที่นี่เป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ อยู่ที่เขตคลองสามวากรุงเทพมหานครค่ะ ตอนนี้ช่วงเดือนนี้ก็ฟ้าฝนก็ เยอะมาก ตอนนี้ก็มองไปก็เหมือนทะเลสาบแล้วค่ะ เพราะว่าฝนตกเกือบทุกวันค่ะ ก็ไม่แปลกค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนก็จะมีน้ำ เยอะ กว่าทุกหน้า กว่าทุกฤดู ก็เป็นกลไก ของธรรมชาติค่ะ แปลงนี้ก็เพิ่งจะปรับ พื้นนาตีนาเพื่อที่จะให้ ดินร่วนซุยแล้วก็ตีวัชพืช ให้จมไปอยู่ในโคลนเพื่อที่จะเน่าเปื่อยย่อยสลายเป็นอินทรีย์วัตถุต่อไป อันนี้ก็เป็นคลองน้ำค่ะ คลองน้ำพระราชดำริ เก็บน้ำไว้ทำเกษตรกรรม อันนี้เป็นแปลงนานะคะ หลังจากตีนาเสร็จแล้วฝนก็ได้ตกลงมา น้ำก็ เยอะ เพราะว่าตกเกือบทุกวันค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ คลองพระราชดำริค่ะ น้ำเยอะมาก ตอนนี้น้ำ ท่วมสะพานแล้วค่ะ น้ำก็ขึ้นสูง ขึ้นมาบนสะพานเรียบร้อย แต่ก็ยังสัญจรไปมาได้ค่ะ เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นบรรยากาศของ ท้องทุ่ง ที่กรุงเทพมหานคร นี่ค่ะ น้ำในคลองพระราชดำริ ตอนนี้สูงมาก
ท้องทุ่งยามเย็นค่ะ
บรรยากาศยามเย็นค่ะ อันนี้เป็นทุ่งนานะคะ พอดีฝนตก น้ำท่วมขังเยอะไปหน่อยเหมือนทะเลสาบเลยค่ะ ก็เป็นภาพที่สวยงามอีกภาพหนึ่ง ให้ เอฟ ซี ได้เพลิดเพลิน ส่วนตัวนี้ก็เป็นที่ฟาร์มของเราเองค่ะ ที่ฟาร์มของเราก็จะมีน้องเป็ด น้องไก่ น้องห่าน น้องวัว น้องควาย มีปลา มี ผัก พื้นบ้าน มีผักที่ขึ้นตามธรรมชาติ แล้วก็สร้างขึ้นมาค่ะ ก็มีเยอะแยะมากมายหลายอย่างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลองน้ำ หลังคอกวัว หลังคอกปศุสัตว์เราค่ะ ก็เราก็จะเตรียมคลองน้ำไว้ให้น้องๆได้ ดื่ม หรือได้สร้างพฤติกรรมทางธรรมชาติค่ะ ก็น้องๆก็จะมีความสุข อันนี้เราก็ วิธีการดำรงชีวิต แบบดั้งเดิมค่ะ ก็จะมีการดักตะข่าย เพื่อที่จะจับปลา มาปรุงเป็นอาหารค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งโปรตีนของเราก็ว่าได้ค่ะ ที่นี่เราก็มีทั้ง แหล่งโปรตีนที่สร้างขึ้นมา แล้วก็แหล่งโปรตีนที่ มีตามธรรมชาติค่ะ ก็เป็นอะไรที่สุดยอดเหมือนกัน เพราะว่า เราจะมีอาหารไว้บริโภคในครัวเรือนแทบจะทุกอย่างเลยค่ะ เป็นอะไรที่เราสร้างขึ้นมาได้ค่ะ ถ้า ยังไม่มีแหล่งธรรมชาติเราก็สามารถ สร้าง แหล่งอาหารทดแทนขึ้นมาได้ น้องๆก็จะได้เล่น สร้างพฤติกรรม ทางธรรมชาติอย่างนี้ทุกวันค่ะ ก็จะทำให้ น้องๆอารมณ์ดีสุขภาพดี ผลผลิตก็ดีตามมาด้วยค่ะ เราเลี้ยงสัตว์เราก็จะเน้นเรื่องสวัสดิภาพสัตว์ค่ะ ไม่กักขังหน่วงเหนี่ยวปล่อยให้อยู่หากินตามธรรมชาติค่ะ ได้ ออกมาหากินตาม แปลงหญ้า
สาวๆไข่หล่นกันแล้ว
ตามคลองน้ำ แล้วแต่ สัตว์ค่ะ ว่าชนิดไหนต้องกินบนบกชนิดไหนต้อีงลงน้ำบ้าง
เป็ดไข่อารมณ์ด
ก็ เราก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
เป็ดสาวค่ะไข่กำลังหล่นใหม่ กำลังให้ไข่ได้อายุพอดี
ให้เข้ากับธรรมชาติ
หกเดือน เลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ
ว่าธรรมชาติของสัตว์ชนิดไหนต้องอยู่แบบไหน เพื่อที่จะให้เขาไม่เครียด พอไม่เครียด เขาก็จะสุขภาพดีค่ะ ผลผลิตก็ดีตามมาค่ะ
ล้อมรอบด้วยธรรมชาติ
ที่นี่ก็จะเน้นเป็น อาหารลดต้นทุนค่ะ แล้วก็จะไปเก็บเกี่ยวหญ้าที่ขึ้นตามธรรมชาติ มาให้ เด็กๆ เป็นอาหารเด็กๆกันค่ะ พวกไก่
เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อได้ชมแล้วก็น่าจะเพลิดเพลินนะคะ เพราะว่าท้องทุ่งธรรมชาติที่นี่ก็ เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ไม่มีคำว่าแห้งแล้งค่ะ ที่นี่น้ำจะเยอะมาก ก็เหมาะแก่การทำนาทำเกษตรกรรมค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ขอนำเสนอท่านผู้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สาวๆไข่หล่นกันแล้ว เป็ดไข่อารมณ์ดี เป็ดสาวค่ะ ไข่กำลังหล่นใหม่ กำลังให้ไข่ได้อายุพอดี หกเดือน เลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ ล้อมรอบด้วยธรรมชาติ